น้องที่สอบตำรวจหยุดดูข้อนี้ดีๆครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะสอบปราบปรามรอบนี้ ขาตรงนี้อาจจะโผล่ในวิชาสังคมได้ คือเรื่องเกี่ยวซีเกมครับ รายละเอียดจะเป็นไง เดี๋ยวพี่บัสรวบรวมมาให้อยู่ในคลิปนี้ครับ เรื่องนี้ครับน้องคือเรื่องเกี่ยวซีเกมครับนี่น้องสังเกตไหมนี่ซีเกม 2025 นะครับน้องหลายคนน่าจะเริ่มได้ยินข่าวแล้วนะครับคราวนี้มีโอกาสสูงมากๆ โดยเฉพาะน้องที่กำลังจะสอบปราบปรามเนอะเพราะมันโดนวิชาสังคมนะครับซีเกมรอบนี้เผื่อใครยังไม่รู้พี่บัสสรุปให้แบบนี้ก่อนว่าซีเกมรอบเนี้ยปีเนี้ย2568 หรือ 2025 เนี่ยจัดครั้งที่ 33 แล้วครับนี่นะครับโดยซีเกมเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับน้องคือแก๊งพวกเราเนี่ยแหละนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แก๊งอาเซียนด้วยกันนะครับมาเล่นกีฬาแข่งกันตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับคนที่เข้าร่วมก็จะต้องมีทั้งหมดอยู่ 11 ประเทศนะ ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับอาเซียนของเราปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็น 10 ประเทศอยู่ แต่อีกบวกหนึ่งคือติมอร์เตอร์เลส ซึ่งติมอร์เตอร์เลสเนี่ยนะครับแม้จะยังไม่ได้เข้าแบบร่วม 100%โดย 11 ประเทศนี้นะครับถ้าน้องคุ้นๆก็คืออาเซียน 10 บวก 1 นั่นเองนะครับ 10 ก็คืออาเซียนของเรา โดยอีกหนึ่งประเทศก็คือติมอร์เลสเต้แม้ว่าติมอร์เลสเต้เนี่ยจะยังไม่เข้าอาเซียนสมบูรณ์แบบ 100%แต่สำหรับการแข่งซีเกมรอบนี้ ถือว่าเข้าร่วมเรียบร้อยโอเคป่ะมาแข่งกีฬากันนะครับโดยคำขวัญรอบนี้นะครับก็คือชัดเจนเลยน้องคนไหนที่ไปแถวหน้ามอรามนะครับจะคุ้นๆกันดีก็คือคำว่า ever forward ครับน้องแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ แปลว่าก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง ก้าวไปข้างหน้า ไม่ หยุด ยั้งโอเคนะครับอ่ะ ever forward โอเคไหมครับข้อนี้ตอบเบอร์3อ่ะไปกันต่อข้อที่2ครับน้องก้อนนี้ครับ เขาบอกว่าการแข่งขันซีเกมรอบนี้เนี่ยครั้งที่33พี่บัตรเน้นเป็นเรียบร้อยแล้วเนอะครั้งที่33เนี่ยโดยรอบนี้นะใครเป็นเจ้าภาพครับน้องเพิ่งบอกอยู่นะครับใครไปแถวหน้ามอรามน่าจะคุ้นกันดี ก็คือรอบนี้เป็นประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพไม่ได้แข่งกันเฉพาะในกรุงเทพครับน้อง แต่มีการกระจายทั้งหมดอยู่ 3 จังหวัดหลักๆ 1 คือกรุงเทพนี่นะครับ2คือชลบุรีและ 3 คือสงขลาครับน้องหัวเมืองใหญ่ <laughs> ของภาคใต้ของเรานะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบในที่ตอบเบอร์ 1ครับ ไปกันต่อนี่นะครับไม่หยุดยั้งคราวนี้ครับน้องซีเกมเรามารู้ประวัติคร่าวๆกันนิดหนึ่งซีเกมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกก็คือออกแบบมาเป็นเขาเรียกว่าที่สุดแห่งการแข่งขันนะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะปกติเราก็จะรู้ในฐานะของอาเซียน แต่ถ้าเกิดเป็นกีฬาเนี่ยเราก็จะเรียกว่าซีเกมนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่ 1959 ข้อนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ตอบไทยครับน้องไทยเราสายเปิดอยู่แล้วนะครับตอนนั้นที่แข่งกีฬาก็แข่งที่สนามศุภชลาศัยนะครับข้อนี้ตอนที่ตอบเบอร์2ครับไปกันต่อไปกันต่อนะครับคราวนี้เรามาดูข้อนี้ครับน้องเขาบอกว่าตาสัญลักษณ์ซีเกมครับนี่ตาสัญลักษณ์ซีเกมเขาถามว่าความหมายหรือหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงอ่ะพี่บัสหยิบให้น้องดูครับ หยิบก่อนปึ้งปึ้งปึ้งเผื่อใครไม่เคยเห็นนี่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 รูปนี้นะครับที่จริงเนี่ยปีนี้ก็ออกมาทั้งหมดเลยนะก็คือตาสัญลักษณ์ด้วยแล้วก็มีมาสคอตด้วย 5 ตัวนะหน้าตาน่ารักนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับหากน้องสังเกตสัญลักษณ์น้องดูตรงนี้ดีๆเนอะสัญลักษณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับอะไรครับน้องเป็นลายแบบคล้ายๆเหมือนเป็นศิลปะของไทยนิดนึงก็จะมีทั้งหมดอยู่4สีถูกต้องไหมครับลักษณะเนี่ยก็จะเป็น4สีโอเคไหมครับคล้ายๆเป็นเส้นกรอบของสนามกีฬานะหน้าตาแบบนี้เนอะนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับออกแบบมาคืออะไรเนาะนี่เป็นเส้นกรอบเขตสนามกีฬานะเป็นลวดลายเนี่ยศิลปะไทยนะครับไม่ใช่ธงชาติไทยเนอะไม่ใช่ช้างเผือกไม่ใช่ห่วงโอลิมปิกตอบเบอร์ 4ครับโอเคไหมครับมาและข้อสุดท้ายขอทิ้งขบวนไว้หน่อยให้พวกเราเนี่ยได้ฝึกทำนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยพี่บัสแอบแว็บโชว์มาให้เป็นที่เรียบร้อยข้อนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าออกข้อสอบถามเรื่องมาสคอตนะครับข้อนี้ตอบกี่ตัว1 2 3 หรือ 4ครับน้องข้อนี้คอมเมนต์บอกพี่บัสนิดนึงเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้และข้อนี้เนอะซีเกมนะครับพวกความรู้รอบตัวเนี่ยมันจะชอบมาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยอย่าลืม save อย่าลืมแชร์คลิปนี้เก็บไว้แล้วกลับมาทบทวนด้วยเรื่องเกี่ยวกับซีเกมโอเคไหมครับและใครรู้คำตอบคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้เป็นรายบุคคลเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่บัสบอกเทคนิคของการสอบติดตำรวจภายในรอบเดียวเหมือนเดิมกดติดตามพี่บัสไว้แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับ